ทุกคนเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เปิดร้านแต่เช้ายังไม่ทันบ่ายเหงื่อออกเต็มเลย ยังกลับไปวิ่งมาราธอนมาครับ โดยเฉพาะใครที่ขายของอยู่ห้องแถวแบบนี้นะครับ แสงแดดส่องทั้งวันร้อนอบอ้าว สุดท้ายทั้งคนขายทั้งลูกค้าก็เหงื่อออกท่วมไปตามๆกัน อยากจะติดแอร์แต่ก็กลัวค่าไฟแพง แค่เปิดพัดลมกับตู้แช่สินค้า ค่าไฟก็ปาไปหลายพันละ อยากจะติดแอร์เพิ่มอีกสักตัว แต่ก็กลัวสิ้นเดือนจะต้องมานั่งเครียดกับค่าไฟ วันนี้ครับ พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพามาดู ผลงานรีวิวติดตั้งจริงใช้งานจริงแอร์โซลาร์เซลล์กับคุณลูกค้าที่ขายของอยู่ในห้องแถวนะครับ ติดแอร์โซลาร์เซลล์เย็นฉ่ำเลย แต่ค่าไฟแทบไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท เพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยผลิตไฟนั่นเองครับ ทุกคนดูสิครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำขนาดนี้นะ แต่มิเตอร์ไฟเห็นไหมครับ แทบไม่ขยับเลย และที่สำคัญแอร์โซลาร์เซลล์ทุกวันนี้นะครับ ราคาประหยัดเข้าถึงง่าย อย่างในวันนี้นะ พี่หมีโซลาร์เซลล์มาติดตั้งแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ให้กับคุณลูกค้า แอร์โซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู อุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่ สาม แผงพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งต่างๆ วันนี้นะทุกคนจัดโปรโมชั่นอยู่เหลือเพียง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ และที่สำคัญสำหรับทุกท่านที่กำลังสนใจ อยากจะลดค่าไฟ เดี๋ยวดูคลิปนี้จบนะ รีบทักมาหาทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ เพราะว่าในวันนี้พี่หมีมีคูปองส่วนลดพิเศษแจกให้ฟรีเพิ่มอีก มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมกับบริการช่างโซลาร์เซลล์ออกสำรวจหน้างานติดตั้งแอร์ให้ฟรีอีกด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อร้านของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดมาแล้ว สิบ ปี อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า อยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพเดินทางมาง่าย เดินทางมาสะดวกนะครับ มี ไลน์ ไอ ดี ให้ติดต่อด้วยนะครับสำหรับคนที่สะดวก add ไลน์พี่หมีขึ้น คิว อาร์ Code สแกนไลน์อัตโนมัติไว้ให้นะครับ หรือใครสะดวกนะครับ กด add ไลน์นะ ไอ ดี ไลน์ของร้านพี่หมีก็คือ S I A E C Band ใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า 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 อะไรครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมผลงานรีวิวติดตั้งจริงใช้งานจริงกับ แอร์โซล่าเซลล์ประหยัดพลังงานคลิปนี้กันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ